ดีดดีดดีด <laughs> น้ำทิพย์น้ำทิพย์ ลุยงาน นะดึกดึกดื่นลุยงานนะมีน้ำวิเศษ มาส่งงานกันครับ จากร้านชนะอีสปอร์ตที่ชลบุรีนะครับนี่ บอกเลยว่าใกล้ปีใหม่แล้วเหลือเวลาทำงานอีกแค่สามสิบกว่าวันประมาณสามสิบสองวันสามสิบสามวันมีแค่นี้แหละในการทำรถอีกประมาณสิบหกคันต้องทำให้จบด้วยสิบหกคันในเวลาสามสิบสองวันอะประมาณนี้แหละนะนี่ Raptor part จีนเว้ย Raptor part จีนเว้ยนะ นี่ Raptor part แท้นะ เดี๋ยวรอดูนะจะทยอยส่งเรื่อยๆเรื่อยๆนะนี่ก็ สามสี่ ทุ่มแล้วนะ ทำโอทุกวันครับงานแน่นครับ เอฟ ซี ลาวก็เยอะนะฮะ เอฟ ซี ไทยก็เพียบนะฮะพวกขิงขาก็เยอะด้วยอะ <laughs> งานเยอะอะเขาหมั่นไส้อะเขาหมั่นไส้แล้วงานเยอะหมั่นไส้ อ่าแทงแทงมีแทงอีกนะ นุ่น เอฟ ซี สวรรค์เขตแปลง Raptor แท้อีกนะ ลูกค้าลาวไม่เยอะหรอกแปลงไม่กี่คันหรอกนะ เออเดี๋ยวเขาไปแปลงที่แถวลาวก็ได้เขาไม่ข้ามมาแปลงที่ไทยแล้วเสียค่าสไลด์ไกลก็ไกลไม่รู้จะมาทำไมเจ้าของร้านอู่ก็ปากหมาฮู้นะ แปลงได้ไม่กี่คันหรอก ปีกว่าแล้วอยู่เลยลูกค้าลาวก็มีมาเรื่อยๆนะครับกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ลาวนะครับตลอดสองปีเต็มๆนี่คือ เอฟ ซี ลาวเยอะมากกราบขอบพระคุณนะครับผมอ่ะไม่เคยขาดมือเลยงานไม่เคยขาดมือนะน้ำลายไม่เคยแห้งเลยฮะ ขี้โม้ปากดีปากเก่งฝีมือก็ต้องดีตามด้วยนะครับ เออนี่พาโดพาโด พาโดแปลงเป็น แอล ซี สามร้อยอะครับ ตัวรถไม่เท่าไหร่ตัวรถล้านกว่าบาทเองที่ไทยอะนะแต่ถ้าตัวแท้ๆก็อยู่ ห้าหก ล้านนะครับ ลูกค้าปัตตานีนี่ปัตตานีเอามาแปลงถึงชลบุรีเลยนี่เขาซื้อรถจากกรุงเทพนี่ซื้อจากกรุงเทพเสร็จปุ๊บก็สไลด์มาลงหน้าอู่เลยนี่นี่ ปัตตานีนี่แปลงเป็น แอล ซี สามร้อย เออเนี่ย แอล ซี สามร้อยเลยนี่ ไม่มีปัญญาซื้อ ห้าหก ล้านแพงเกินไม่มีปัญญาซื้อ นะ <laughs> แซวเล่นแซวเล่นนี่ Lexus นี่ก็คือตระกูลของ อ่า Land Cruiser แหละแต่เป็น X Lexus นะครับเดี๋ยวจะแปลงเป็น แอล เอ็กซ์ หกร้อย อ่า เอฟ ซี ลาวอีกแล้วอ่ะเยอะจริงๆเลยอ่ะนะรออะไรแป๊บหนึ่งใกล้มาแล้ว <laughs> ที่เหลือ นู่นครับแปลง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Shelby แปลง Raptor โอ้เพียบนะรวมถึงนี่ เออผมลืมลืมรีวิวลืมรีวิวคันนี้เลยนี่เดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะ Land Cruiser หนึ่งร้อย วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อย หรือเปล่านะคันนี้นะ จะเอามาทำเก็บครับรถรถสะสมครับรถที่เรา คันนี้ที่ไทยขายสามล้านกว่านะเชื่อไหมสภาพเนี้ย เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูแล้วกันลูกค้า เอฟ ซี ลาวนะครับยอมลงทุนอู้หลายแสนนะเพื่อปรับ ลุคให้มันดูใหม่นะฮะแล้วเขาจะทำเก็บนะครับอ่า อ่ะเข้าเรื่องครับวันนี้เราจะส่งงานรถ Ranger Raptor เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ สเกลหนึ่งต่อหนึ่งนี้ นะ <laughs> นี่ สองพัน กิโลครับจากนี่ถึงบ้านลูกค้าหลวงพระบาง มากกว่านั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะเออน่าจะไกลกว่านี้นะน่าจะไกลกว่านี้ นี่นะ ไกลแค่ไหนลูกค้าก็มาครับโอ้ไม่อยากจะคุยเลยอะ ลูกค้าเขาเชื่อมั่นอะไว้ใจอะเขาก็ โอ้โหระยะ แค่ปากทางแค่ปากซอยแค่นี้ใกล้ๆนี่พามาดูพามาดูเดี๋ยวแป๊บนึง คอแห้งแล้ว ขาดไม่ได้ขาดไม่ได้ แล้วมันมันไม่มีกำลัง นี่คือ Ranger Raptor นะครับเอามาแต่งเป็น Raptor เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับนี่นะ นี่ งานเรากันชนเหล็กนะจ๊ะไม่ใช่พลาสติกกิ๊กก๊อกหรือจะเป็นงานไฟเบอร์ก้องแก๊งไม่ใช่นะนี่ กันชนเหล็ก แท้ๆ original เอาไปใส่รถแท้ๆได้นะจ๊ะ เออกระจังใส่ได้ฝากระโปรงก็ใส่ได้นะจ๊ะนี่คืองาน custom นะจ๊ะผลงานเจ้าเดียวนะฮะ ในประเทศไทยเลยคือแบบนี้เจ้าเดียวนะครับงานที่ร้านเรามีหลากหลายครับชุดเล็กชุดใหญ่หัวเล็กหัวโตสมส่วนไม่สมส่วนโอ้เยอะๆแล้วเธอมีเพียบอะฮะหล่อไม่ซ้ำไม่จำเจด้วยอะเออ วันๆเรามีแต่ผลงานใหม่ๆให้ลูกค้าได้เยี่ยมได้ชมนะครับผลงานใหม่ๆนะไม่เอาไม่เคยไม่เคยมีเอารูปเก่าๆมาโพสต์ไม่มีไม่มีมีผลงานใหม่ๆให้ดูนี่มาดูผลงานใหม่ๆนี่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  นี่นะน่านี่ผลงานใหม่ๆเดี๋ยวเราจะเอาไปลงโชว์ที่มอเตอร์โชว์นะฮะตอนนี้ก็เริ่มไล่เก็บรายละเอียดแล้วอันนี้ไม่เรียบร้อยไม่เรียบร้อยไม่เรียบร้อยไหมเดี๋ยวเราจะเก็บงานนะฮะเห็นป่ะเนี่ยแปะกระดาษเทปกาวไว้ไม่เรียบร้อยไม่เรียบร้อยก็เดี๋ยวจะให้ช่างเขาเก็บงานอีกทีหนึ่งนะฮะนี่ฮะจอดมอเตอร์โชว์นะฮะขอบคุณ Great Wall Motor Thailand ด้วยนะครับที่ผมไปเอาหน้าหน่อยนะขออนุญาตเอาหน้าหน่อยไม่ได้ตังค์หรอกงานฟรีขอเอาหน้า <laughs> นี่ครับอันนี้งานได้ตังค์ฮะได้หน้าด้วยได้ตังค์ด้วยนะครับนะนี่เลย โหแค่ล้อก็แน่นๆยางสามสิบเจ็ดขอบยี่สิบลบสี่สิบสี่นะ เดี๋ยวค่อยไปดูเต็มๆไม่ให้ดูไม่ให้ดูให้ดูเต็มๆพรุ่งนี้นะวันนี้เรารีวิว แบบ อ๋อรอบนึงใช่ไหมอ่าได้เดินจงกรมก่อนรอบนึงได้เลยได้เลยนี่กระจกหูช้างนะครับงานสีตัวรถทำใหม่ นี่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 ดูครับมีเบาะแรปเตอร์ด้วยนะครับนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมอ่า บันไดข้าง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ นี่เลยใหญ่ๆแน่นๆนะฮะงานสีนี่เหมือนจะเป็นสีดำนะแต่ไม่ใช่นะครับมันออกดำดำดำน้ำเงินน้ำเงินมุกๆนะฮะนี่ฝาท้ายตัวเต็มนะฮะไม่มีหรอกเป็นพวก แบบว่า ครอบทับแบบอะไรไม่มีนี่ฝาท้ายตัวเต็มของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เลยกันชนท้ายของก็ก็ของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะจ๊ะ อ่ะนี่หรือจะบองโค้ล่ะบองโค้ไหมบองโค้ไหมนี่ก็คือหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะจ๊ะนี่นะจ๊ะอ่าเดี๋ยวเติมพลังแป๊บหนึ่ง บางคนบอกว่าพี่คิ้วล้อมีขายไม่มีไม่มีคิ้วล้อบองโคเลอะเทอะอย่าไปหาใส่ เดี๋ยวผมผมไม่มีขายด้วยอันนี้คือ original นะฮะเดิมๆบองโคมาแบบไหนผมก็เอามาแปลงใส่แม่งแบบนั้นอะมันก็เลยใหญ่ๆดูเลอะเทอะให้มันรับกับล้อใหญ่ๆนี่ล้อยี่สิบสองกว้างสิบสี่นิ้วออฟเซ็ตแปดสิบสามนะลบนะนี่มันก็เลยแบบใหญ่ๆไงดูเด็กความต่างคนละเรื่อง นะ อืม อ่ะบันไดข้ามไฟฟ้านะคะโฆษณาขายของหน่อยนะจ๊ะ เดิมทีคันนี้เป็น Raptor วี หก นะจ๊ะเอามาจอดเล่นๆจ้ะจอดให้ฝุ่นเกาะนะจ๊ะ นะคือให้มองว่าเป็นรถคูแล้วกันนะเออเราทำงานทางด้านนี้ไงเราก็ต้องมีรถคูไว้จอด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 ให้ลูกค้าเข้ามาเลือกสรรนะจ๊ะ เออ Raptor ก็ซื้อ Raptor มาสองคันนะจ๊ะขายไปแล้วคันหนึ่งเหลืออีกคันเนี้ยเอาไว้เอาไว้จอดเล่นๆนะฮะ เออเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีสมาชิกใหม่มาเพิ่มเติมนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะจะเป็นรุ่นอะไรนะจ๊ะแต่บอกว่าเราขอบุกไปบุกสายโตโยต้ามั่งนะจ๊ะ นะไม่ต้องไม่ต้องมาหมั่นไส้ผมนะจ๊ะผมเป็นคนแบบนี้นะจ๊ะ อืม อ่ะ นี่ก็ใส่หูล่างนะจ๊ะ นะลืมจ้ะลืม <laughs> จะส่งงานแล้วลืมจ้ะสไลด์มารอแล้วด้วย นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปรีวิว ให้ดูนะจ๊ะกลางวันกลางวันตอนนี้มืดแล้วจ้ะ นะ อืมอ่ะลุยงานลุยงานจากร้านชนะอีสปอร์ตที่ชลบุรีนะครับ เดี๋ยวรอดูพาโดคันด้านหลังด้วยนะจ๊ะ ที่ไทยก็มีขายนะจ๊ะไม่แพงจ้ะ แอล ซี สามร้อยไม่แพงจ้ะ นะซื้อรถมาล้านกว่าบาทเอามาแปลงอีกนิดๆหน่อยๆก็ได้ แอล ซี สามร้อยขับแล้วจ้ะ นี่นะจ๊ะ อ่ะทักทายนะจ๊ะไม่ต้องซีเรียสนะจ๊ะผมก็เป็นคนกวนส้นตีนอย่างเงี้ยแหละจ้ะ ฝากไว้ครับแต่งรถแต่งฟอร์ด ตึงตลอดชนะอีสปอร์ตที่ชลบุรีนะจ๊ะระวังเพจปลอมนะช่วงนี้เพจเพจปลอมระบาดนะจ๊ะ ก็ผู้ติด อะไรทำอะไร ทำอะไรทำอะไร ไม่ต้องหรอกพูดไปเลยไม่ต้องไปเอาปงเอาป้ายห้อยคอแล้วกูห้อยคอตลอดเลย บอกไปเลยนะเพจแท้มีผู้ติดตาม สามแสนสาม นะจ๊ะแล้วก็เฟซส่วนตัวก็ของผมเนี่ยชื่อธวัชชัยนิโคธานนท์นะจ๊ะเบอร์ติดต่อก็ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง สอง สาม ห้า สี่ เก้า เจ็ดนะจ๊ะ ถ้าเป็นเพจปลอมผู้ติดตามหลักพันหลักหมื่นอย่าไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ปลอมปลอมปลอมแน่นอน อ่ะฝากไว้ครับทักทายยามดึกครับจากรัชนะครับ พอแล้วกูเอาน้ำมันเอาเอามันมาแดกจ่ายตังค์มันด้วย